เมื่อประวัติศาสตร์ต้องจารึกจากฮีโร่ของชาติกลายเป็นฆาตกรในชั่วข้ามคืน ออสการ์ พิโตริอุส เจ้าของฉายาเบลดรันเนอร์นักวิ่งไร้ขาที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่พลิกผันชีวิตออสการ์ตลอดกาลนะคะ เราจะพาย้อนดูประวัติความเป็นมาของเขาค่ะ ออสการ์เนี่ยเขาเป็นคนแอฟริกาใต้ตั้งแต่กำเนิดนะคะ แม้เขาจะเกิดในประเทศที่มีคนผิวดำซะส่วนมากนะคะ แต่ออสการ์เนี่ยเกิดในครอบครัวที่เป็นคนผิวขาวค่ะ และฐานะร่ำรวย อุปสรรคแรกของออสการ์นะคะ เขาเกิดมาโดยที่ไม่มีกระดูกน่องค่ะทำให้เขาเนี่ยต้องตัดขาทั้งสองข้างทิ้งนะคะ ถึงแม้เขาจะพิการตั้งแต่เด็กนะคะ แต่เขาเนี่ยมีแม่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะคะทำให้เขาเนี่ยเอาชนะอุปสรรคทางด้านร่างกาย จนเป็นเด็กที่ชื่นชอบกีฬามาตั้งแต่นั้นเลยค่ะ กระทั่งเขาอายุ สิบเอ็ด ขวบ ออสการ์ก็ได้เป็นสมาชิกชมรมและเล่นกีฬาหลายชนิดเลยค่ะเช่นรักบี้ โปโลน้ำ เทนนิส มวยปล้ำ แต่แล้วเขาก็ต้องกลับเจออุปสรรคอีกครั้งค่ะ คือร่างกายของเขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะคะ พอไปรักษาตัวนะคะ เขาก็ได้คำแนะนำนะคะว่าให้ออกกำลังกายด้วยการวิ่งค่ะ นี่จึงเป็นสาเหตุหลักนะคะ ว่าทำไมออสการ์เนี่ยถึงมาเอาดีทางด้านการวิ่งอย่างเต็มตัวค่ะ เมื่อความสามารถของออสการ์เนี่ยเริ่มโดดเด่นนะคะ สหพันธ์กรีฑานานาชาติเนี่ยก็ได้เชิญออสการ์เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งค่ะซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมอีกหลายรายการเลยค่ะ และสามารถคว้ารางวัลนั้นมาได้ค่ะ ซึ่งความสามารถของออสการ์เนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ ออสการ์เนี่ยยังได้รับเหรียญทองกีฬาพาราลิมปิก กรุงเอเธนปี สองพันสี่ และได้เหรียญเงินในกรีฑาเวิลด์แชมเปี้ยนชิพปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ และในปี สองพันสิบสอง ออสการ์ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก เพื่อแข่งขันกับนักกรีฑาชายที่ร่างกายปกติอีกด้วย ซึ่งเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยค่ะเขาเนี่ยได้เข้ารอบถึงรองชนะเลิศเลยทีเดียว ต่อมานะคะ จูก็จะมาขอเล่าชีวิตส่วนตัวของออสการ์กันบ้างนะคะ ด้วยความที่พื้นฐานของออสการ์เนี่ยเขาเป็นคนหน้าตาดี มีฐานะที่ร่ำรวย และยังเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นเพลย์บอยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งในปี สองพันสิบสาม เนี่ยเขาได้คบกับแฟนสาวที่ชื่อรีวาสตีนคัมค่ะ ตัวรีว่าเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะ เธอเนี่ยเป็นทั้งดารานางแบบแม้แต่นิตยสาร เอฟ เอช เอ็ม นะคะ จัดให้เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก สอง ปีซ้อนเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเธอยังเรียนจบมาทางด้านกฎหมายอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นทั้งเซเลบที่สวยและฉลาดมากๆเลยค่ะ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ ตอนที่ออสการ์กับรีว่าเนี่ยคบกันได้เพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้นนะคะ ในคืนวันวาเลนไทน์ประมาณตีสองนะคะ ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันในบ้านพักค่ะ และเมื่อตำรวจนะคะเดินทางไปถึงบ้านพักนะคะ ก็ได้พบศพของรีว่าค่ะ นอนจมกองเลือดอยู่ ซึ่งสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลอยู่ สาม จุดค่ะ คือที่ศีรษะ ข้อศอกและสะโพก ซึ่งแน่นอนว่าผู้ต้องสงสัยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากแฟนหนุ่มที่อาศัยอยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะ จากการสอบปากคำพยานให้การว่าออสการ์เนี่ยรีบอุ้มร่างแฟนสาวลงมาจากห้องน้ำค่ะ ซึ่งขณะที่อุ้มนั้นรีว่าเลือดออกเต็มตัวเลย เขาเนี่ยก็รีบโทรศัพท์แจ้งรถพยาบาล รวมถึงปฐมพยาบาลโดยการผายปอดนะคะ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่รอดค่ะ พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในบ้านอย่างละเอียดเนี่ยก็พบว่าที่ประตูห้องน้ำชั้นสองของบ้าน มีรอยกระสุนพร้อมกับแรงกระแทกจากไม้ค่ะ ซึ่งออสการ์เนี่ยใช้ตีเพื่อทุบประตูเข้าไป โดยอ้างว่าไปอุ้มร่างของคนรักเธอออกมาค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ เหมือนนักสืบคดีนี้เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคำให้การนั้นอาจจะไม่ใช่ความจริงค่ะ เพราะเมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้ว นักสืบที่ทำคดีนี้ก็รู้ทันทีว่าออสการ์เนี่ยเจตนาฆ่าแฟนสาวตายค่ะ เพราะรูปแบบการก่อเหตุมันชัดเจนและเกิดขึ้นบ่อยมากในแอฟริกาใต้ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากจุดเกิดเหตุก่อนเลยนะคะ จุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดที่ห้องน้ำค่ะ คือมีทางเข้าออกได้ทางเดียวคือประตูเท่านั้น แม้จะมีบานเกล็ดหน้าต่างเล็กๆ แต่ห้องน้ำอยู่ชั้นสองของบ้าน เอาจริงๆนะคะ ก็ไม่มีทางที่ใครจะสามารถปีนเข้าออกได้เลย เพราะมันสูงมาก จากนั้นนะคะตำรวจจึงเดินไปหาออสการ์ค่ะ และเห็นว่าเขากำลังนั่งร้องไห้อยู่ค่ะ เสื้อเปื้อนเลือด แต่มือสะอาดมาก เขาอ้างว่าได้ล้างเอาคราบเลือดออกไปหมดแล้วนะคะ ตำรวจจึงถามออสการ์ไปว่า เฮ้ย ยูมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็ตอบกลับมาเพียงแค่ว่า เขานึกว่าขโมยขึ้นบ้านค่ะ ซึ่งคำตอบของเขานะคะทำให้ตำรวจถึงกับต้องทำหน้างงเลย หัวขโมยที่ไหนกันจะวิ่งไปขังตัวเองในห้องน้ำแบบนั้น จากการตรวจสอบวิว่าเธอไม่ได้เข้าไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำตอนตีสามค่ะ แต่เธอเอามือถือเข้าไปด้วย เมื่อตรวจสอบโทรศัพท์ก็พบว่าข้อความจากแฟนเก่าทักมาหาค่ะ เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจเป็นปมที่ทำให้ออสการ์โกรธหึงหวงและนำไปสู่การทะเลาะกันหรือเปล่า ซึ่งนอกจากนี้นะคะตำรวจเองมีข้อมูลอยู่แล้วค่ะว่านิสัยของออสการ์นั้นใจร้อนและเป็นคนขี้หึงอย่างมาก ทั้งยังชอบใช้ความรุนแรงกับคนอื่น ซึ่งพฤติกรรมหลายอย่างมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยค่ะ ถ้าหัวขโมยเข้ามาในบ้านจริง สิ่งแรกหลังจากหยิบปืน ออสการ์ควรจะรีบตามหาตัวแฟนสาวของตัวเองก่อนหรือเปล่า แล้วบังให้เธออยู่ข้างหลังขณะยิง แต่ตอนเกิดเหตุทำไมเขากลับเข้าใจผิดว่าคนรักเป็นคนร้าย ทำไมไม่ออกไปตามหาเธอก่อน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ ระหว่างสองครอบครัวก็ได้ต่อสู้กันในชั้นศาลค่ะ และแล้วเรื่องนี้ก็เดินทางมาถึงบทสรุป สองพันสิบเจ็ด หลังการสอบปากคำและขึ้นศาลมาหลายครั้งนะคะ ศาลฎีกาก็ตัดสินโทษสั่งจำคุกออสการ์ สิบสาม ปี ห้า เดือนค่ะ และถูกคุมขังในเรือนจำความมั่นคงสูงสุดทันที ซึ่งว่ากันว่าศาลฎีกายังกล่าวอีกว่าออสการ์เนี่ยไม่ได้สำนึกผิดแต่อย่างใดเลยค่ะ และยังมีหลักฐานชี้เห็นอีกว่าออสการ์เนี่ยมีเจตนาที่จะฆ่าแฟนสาวรีว่าจริงๆค่ะ และนี่คือบทสรุปของฮีโร่หนุ่มที่กลายเป็นฆาตกร ทำไมจูถึงหยิบคดีออสการ์นำมาเล่าอีกครั้งแม้มันจะผ่านไปนานแล้ว เพราะนอกจากปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีงานโอลิมปิกแล้วเนี่ย ต้นปีที่ผ่านมานะคะ เรือนจำของแอฟริกาใต้แถลงว่าออสการ์ถูกปล่อยตัวหลังจากจำคุกไปเกินครึ่งหนึ่งค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยจับตาดูเขาอยู่ตลอดนะคะ จนกว่าจะครบโทษในเดือนธันวาคมปี สองพั พันยี่สิบเก้า ค่ะ ทางแม่ของรีว่านะคะ เมื่อทราบข่าวการปล่อยตัวของออสการ์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าความปรารถนาเดียวของเธอคือการได้รับอนุญาตให้อยู่อย่างสงบสุข หลังจากที่พิสโตริอุสได้รับการปล่อยตัวด้วยทัณฑ์บน ในส่วนของออสการ์นะคะ มีคนออกมาเปิดเผยเรื่องราวของเขาระหว่างเข้าคุก ซึ่งบุคคลนั้นก็คือบิลจากบ้านเกิดของออสการ์เองค่ะ เขาได้เล่าว่าออสการ์ตอนนี้ได้หันเข้าหาพระเจ้า และคิดเรื่องการได้รับการให้อภัยมากกว่าจะกังวลได้ทัณฑ์บนเมื่อไหร่ ครอบครัวของสตีนคัมเพื่อกล่าวขอโทษ และอยากให้อีกฝ่ายให้อภัย ซึ่งบิลเองก็บอกกับเขาว่าถ้าเขายิงลูกสาวของตนเสียชีวิต ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะยอมให้อภัยหรือไม่ ตอนนี้เขาไม่ได้ห่วงเรื่องที่จะได้รับทัณฑ์บนเพื่อออกมาใช้ชีวิตนอกคุกเลย ในทางตรงกันข้ามค่ะ จะกังวลด้วยซ้ำว่าถ้าได้รับการพิจารณาขึ้นมาจริงๆ จะต้องเจอกระแสสังคมอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงอยากจะขอให้ครอบครัวของอีกฝ่ายเนี่ยให้อภัยมากกว่า พร้อมยืนยันด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เจตนาค่ะ แต่เป็นอุบัติเหตุค่ะ นั่นจึงเป็นสาเหตุหลักที่หลายคนกลับมาจับตามองคดีของออสการ์ว่าจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอีกไหม แล้วเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างคะ หากเพื่อนๆมีเรื่องที่น่าสนใจ อยากให้เรานำมาเล่าให้ฟังนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากกดติดตามช่อง PAKARANUM ด้วยนะคะ